Yo, yo, step on, step on.
ยกสยาม
Yeah.
สวัสดีครับขอต้อนรับท่านสู่ยกสยามครับ กำลังเข้มข้นนะในเรื่องราวของการแข่งขันนะฮะในเรื่องราวของการยกสยามของหนองคายกับอยุธยานะครับแหมดูข้อไหนก็สนุกนะฮะเป็นความรู้ด้วยนะครับอย่าลืมนะครับว่า76จังหวัดประชันปัญญานะฮะจะมีจังหวัดเดียวนะฮะที่จะไม่แพ้ใครเลยนะฮะเข้ารอบไปแล้วเหลือจังหวัดเดียวนะฮะรับไปเลยนะ10 ล้านกับทรูมูฟ แต่ตอนนี้กำลังเข้มข้นนะหนองคายกับอยุธยาจะเกิดอะไรขึ้นกับข้อนี้นะฮะดูหัวหน้าก่อนนะฮะหัวหน้าทีมนะฮะว่า ในกลุ่มนี้มีนายกหนึ่งท่านครับ ชื่อว่าอะไรนะครับหัวหน้าทีมก่อนนะครับพร้อมๆกันนะครับพร้อม ยกครับ เหมือนกันครับ พลเอกเปรมครับ แม่แต่ลูกทีมนี่จะเล่นอย่างไรครับ พร้อม ยกแล้วเปลี่ยนไม่ได้นะฮะพร้อม ยกครับ อ้าวข้างหลังทางด้านนี้ขอไข่ขอไข่ อ้าวกลับมาเป็นพลเอกสุรยุทธ์ ทั้งหมดข้างหลังเลยตกลงเหมือนกันอีกแล้ว
ดูจากชั้นมัธยมปีที่6มัธยมปีที่6เนี่ยเป็นม.ต้น ซึ่งคุณสุรยุทธ์เนี่ยเดิมอยู่เซนต์คาเบรียลแล้วก็มาอยู่ม.ต้นที่สวนกุหลาบการที่พลเอกเปรมนั้นม.ต้นจาก อะไรมหาวิทยาลัยวุฒิสงขลาแล้วม.ปลายเนี่ยมาอยู่ที่สวนกุหลาบซึ่งไม่ได้ใช้เป็นมัธยม6จะต้องเป็น
ม .2 ม .8 สมัยก่อน
ม .8 ม.7 หรือม .8 อันนี้เป็นม.6 ดิฉันก็คิดว่า
คิดว่าจากจุดตรงนี้
มัน
ดูระยะเวลา มีอะไรเสริมเติมไม่มีแตกต่างนะฮะ
ไม่มีครับไม่มี
ไม่มีกลุ่มนี้นะฮะใช้ดูจากตรงไหนครับ
ดูจากใบหน้าเลยค่ะ
ใบหน้าเห็นเลยจะ
มั่นใจ
ชัดๆเลย
ใช่ค่ะแล้วมีคนชอบหน้าตาท่านมาก
ท่านไหนเนี่ย ไหนหน้าคือท่านนี้ โอ้ท่านผู้ชมลองดูนะว่าคุณจ๋าบอกว่านี่คือเห็นเลย ออกมาแล้วเรียบร้อยนะครับ ในกลุ่มนักเรียนตรงนี้มีหนึ่งท่านนะฮะที่เป็น นายกรัฐมนตรีของไทยเราอยู่นะฮะชื่อว่า เอาต่อนะครับ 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 พลเอก สุรยุทธ์นะครับ อ้าวและอยากจะบอกกล่าวเลยนะว่าที่คุณจ๋าชี้อยู่เนี่ยนะฮะตรงกลางแล้วก็ขยับไปสองท่านเนี่ยถูกต้องนะครับ โอ้โหนี่เลยก็จำลักษณะได้อย่างดีมากเลยตอนนี้ก็ถือว่าไปคนละหนึ่งนะหนึ่งเท่ากันแต่ว่าตอนนี้หนองคายนำไปก่อนจากข้อที่แล้วก็เลยนำไปนะเป็น3-2นะครับ ยังไงแล้วแต่นะฮะท่านผู้ชมนะร่วมสนุกได้ทุกวันเลยทีเดียวนะครับประเทศไทยใจหนึ่งเดียวคาราบาวแดงเชิดชูนักสู้ผู้ยิ่งใหญ่นะฮะ2รางวัลใหญ่ในแต่ละเดือนนะทองคำมูลค่า100,000นะครับแล้วก็เรื่องราวของมอเตอร์ไซค์อีก1คันด้วยขอบคุณนะผู้ทำการโรงเรียนศูนย์กุหลาบนะฮะผลิตภัณฑ์การศึกษาโรงเรียนศูนย์กุหลาบวิทยาอีกครั้งหนึ่งนะขอบคุณด้วยนะครับขอบพระคุณครับ หนองคายนำอยู่ขณะนี้นะฮะ3-2นั้นข้อนี้ดูสิ่งนี้ดีๆนะครับเราจะมีโชว์ขึ้นมาให้ท่านได้ชมในชุดนี้นะฮะพร้อมนะครับ มาเลยครับ มาแล้ว สังเกตดูท่าทางดีๆนะฮะการแสดงอันนี้นะครับ
เพชรชา ชับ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  ยา วันนี้วันดี ที่รักเรียมเอ่ยที่เราได้มา เกมทศกัณฐ์ยกสยามของพี่ปัญญา ชมสอุรา กันทั่วทุกท่านเกมทศกัณฐ์ยกสยามของพี่ปัญญา
อ๋อ เอาละหลายหลายคนก็สังเกตหลายหลายคนก็ไม่สังเกตเอ๊ะตัวอะไรกันแน่เห็นอยู่นี่ตั๊กแตนทั้งนั้นเลยนะครับนี่นะฮะเป็นการแสดงพื้นบ้านของจังหวัดสุรินทร์นะฮะก็ถือว่าไม่ได้ชมกันง่ายๆนะครับแล้วก็มาร่วมแสดงให้เราได้ชมทางด้านนี้นะครับ ชุดนี้นะฮะมีชื่อชุดด้วยโอ้โหดูตั๊กแตนเนี่ยทำท่าค้างอยู่ ชื่อว่าเรืองกันโนตติงตองหรือเซิงตั๊กแตนนะฮะการแสดงนี้เป็นการแสดงของเด็กนะฮะเป็นหน่อวัฒนธรรมนะที่เราต้องอนุรักษ์กันไว้นะครับบอกเลยนะฮะว่าแหล่งกำเนิดของเรานี้นะฮะมาจากสุรินทร์นี่มากว่า50 ปีแล้วนะครับท่ารำต่างๆนี่ตะกี้นี่นะโอ้โหท่าของตั๊กแตนหยอกล้อกันอย่างมีความสุขเลยทีเดียวนะฮะเกี้ยวพาราสีหลังจากนี้จะมีลูกตั๊กแตนคงจะเพียบเลยทีเดียวนะครับเอาละนะฮะปรบมือขอบคุณไว้ด้วยนะครับ เอาละนี่ดูท่าทางเขาท่าทาง นี่ความน่ารักนะฮะแล้วก็ถือว่าเป็นธรรมชาติครับเห็นกันได้นะฮะทีนี้นะฮะจะเป็นคำถามของเราครับเลยถามครับว่า50 ปีที่แล้วย้อนไปก่อนจะมีชุดนี้ขึ้นมาก็ต้องมีผู้ที่คิดท่านี้ชุดนี้ขึ้นมาถามว่าเขามีอาชีพเป็นอะไรหรือเขาเป็นใครที่คิดชุดนี้ขึ้นมานะครับระหว่าง กอไก่ ก็เป็นชาวนานี่แหละ ไปเห็นนะฮะตัวตั๊กแตนเนี่ยนะอยู่ใน ทุ่งนาเนี่ยทำท่าอย่างเงี้ย เนี่ยแล้วโยกโยกต่างอะไรเนี่ยนะแล้วก็มีท่าต่างเนี้ยชาวนาเห็นว่า คิดมาแล้วก็ไปเป็นท่าต่างๆหรือไม่ใช่ล่ะครับ เป็นทหารครับ ทหารผู้แข็งกร้าว มีหน้าที่รบต่างๆมาคิดท่ารำตั๊กแตนขึ้นมาอยู่ที่ตรงนี้แล้วนะฮะว่าจะเกิดอะไรขึ้นใครจะเข้ารอบต่อไปนะครับ1 นาทีนะครับปรึกษาหารือเชิญ จังหวัดต่างๆนะฮะจะเข้ามาแข่งขันกันนะครับผู้ชนะจะเข้ารอบต่อไปนะฮะนี่อยู่ในกลุ่มของรอบที่1อยู่นะครับ รอบที่2ที่เข้ามาแล้วมีปราจีนบุรีศรีสะเกษยโสธรนครราชสีมานะครับมีเพชรบุรีมีอ่างทองมีจันทบุรีตอนนี้อยุธยากับหนองคายกำลังแข่งขันว่าใครจะเข้ารอบต่อไปอยู่ครับ
สนับสนุนโดย True Move ผงพิเศษตราร่มชูชีพ ไทยพาณิชย์สามัคคีประกันภัย น้ำดื่มตราสยาม
มิสเตอร์มัสเซิล
มิสเตอร์มัสเซิล
น้ำยาทำความสะอาดพื้นเทตรงสำหรับคราบมันขจัดยากหรือผสมน้ำสำหรับคราบสกปรกทั่วไปด้วยพลังประสิทธิภาพก็สะอาดทุกพื้นผิวมิสเตอร์มัสเซิลสะอาดแห่งพลังสะอาด
ลูกรักของคุณแม่กินยากแบบนี้หรือเปล่า มื้อนู้นก็ไม่กิน มื้อนี้ก็ไม่หมด มื้อไหนๆก็เหลือ เฮ้อ ปัญหาลูกกินยากอาจกำลังทำให้คุณแม่กลุ้มใจ เด็กจะเติบโตได้ต้องได้รับอาหารครบถ้วนทั้ง 5 หมู่ในแต่ละวัน PediaSure Complete อาหารสูตรครบถ้วนสำหรับเด็กที่รับประทานอาหารไม่ปกติหรือเบื่ออาหาร เพื่อพัฒนาการที่สมวัยมั่นใจได้ทุกวัน หมดห่วงแม้ลูกกินยาก คุณแม่มั่นใจ
PediaSure Complete จาก Abbott
เห็นสะอาดสะอาดแบบนี้ แต่ความจริง เชื้อโรครอลูกคุณอยู่ทุกที่ในบ้าน ปกป้องโมนิก้าจากเชื้อโรคลอร่ามั่นใจเดตตอลใหม่ค่ะ เดตตอลใหม่ น้ำยาฆ่าเชื้อโรคอเนกประสงค์ ผสมเดตตอลในน้ำสะอาด ช่วยปกป้องลูกจากเชื้อโรคและแบคทีเรียที่มองไม่เห็น หลากหลายประโยชน์เพื่อทุกที่ในบ้านสะอาดอย่างมีอนามัย กลิ่นก็สะอาด บ้านนี้ไม่มีที่ว่างให้เชื้อโรคค่ะ
ช่วยปกป้องบ้านจากเชื้อโรคอย่างมั่นใจ ใช้เดตตอลเดตตอลร่วมรณรงค์สุขบัญญัติกับกระทรวงสาธารณสุข
ค่ายรถยนต์ชั้นนำต่างยอมรับครับ แถมประหยัดเงินและช่วยรักษาสิ่งแวดล้อม ที่สำคัญ PTT B5 Plus จากปตทมาตรฐานสูงระดับสากล
มั่นใจแน่นอนครับ
ดีต่อรถ ดีต่อโลก PTT B5 Plus จากปตท.
16 ทีมในยูโร 2008 ที่สวิตเซอร์แลนด์และออสเตรีย ทีมใดจะคว้าแชมป์มอเตอร์ไนทีวีเปิดคอลัมน์พิเศษมองหาสตาร์ยูโร ติดตามทุกความเคลื่อนไหว สีสันขอบสนาม ชีวิตกองเชียร์ การฝึกซ้อมและการวางแผน รวมทั้งการวิเคราะห์เจาะลึกของสื่อประเทศเจ้าภาพ ที่นี่ที่เดียวในข่าวภาคเช้า ข่าวภาคเที่ยง และข่าวภาคค่ำเริ่ม 1 พฤษภาคมนี้ สนับสนุนโดยโค้กเลือกโค้กด้านดีๆของชีวิตแบรนด์ดูบอลอย่าลืมดูแลตัวเอง ดื่มแบรนด์ทุกวัน รองเท้า Up to Date เทรนด์ใหม่ไวมัน โบตันมิ้นท์บอลอยากเย็นก็อมโบตันมิ้นท์บอลนาโนไอซี่เย็นได้เย็นดีพอส55 ปีธนาคารอาคารสงเคราะห์
สวทช ร่วมกับรายการ Beyond Tomorrow ฉลาดล้ำโลก ขอเชิญชวนส่งผลงานทางด้านวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี และนวัตกรรมใหม่ๆ ที่ช่วยอำนวยความสะดวกในชีวิตประจำวัน โดยส่งภาพถ่ายพร้อมคำบรรยายผลงานมาได้ที่ รายการ Beyond Tomorrow 5 ผลงานที่โดนใจจะได้รับการคัดเลือกและนำมาออกอากาศในรายการ Beyond Tomorrow และได้รับทุนสนับสนุนผลงานละ 5,000 บาท หมดเขตรับผลงาน 30 พฤษภาคมนี้ ร่วมส่งเสริมความฉลาดโดย สวทช กระทรวงวิทย์ยุคใหม่ รับใช้ประชาชน
มั่นใจเครือข่ายคุณภาพ True Move นะครับลูกค้า True Move นะครับที่ใช้บริการเติมเงินผ่านช่องทางต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นบัตรเติมเงิน True Move นะครับบัตรเงินสดนะฮะ True Money หรือว่าบัตรสลิปบัตรเงินสดนะครับ True Money นะครับตั้งแต่150 บาทขึ้นไปนะครับรับไปเลยนะครับ1สิทธิ์นะฮะเติมมากนะฮะสิทธิ์ก็มากขึ้นนะฮะโอ้โหมาอย่างนี้ถือว่ามีสิทธิ์มากๆมีโอกาสรับรางวัลก็มากนะครับระบบของ True Move นั้นจะทำการพิมพ์ชิ้นส่วนเป็นเบอร์โทรศัพท์นะครับ1สิทธิ์ก็1ชิ้นส่วนนะครับเพราะฉะนั้นยิ่งเยอะยิ่งดีนะฮะนำมาจับรางวัลทุกวันอย่างนี้นะฮะวันละ1ชิ้นนะฮะลุ้นทองคำมูลค่า 10,000 นะครับเอาเลยนะครับค่ำคืนนี้มาอีกแล้วครับมาเลยได้ซ้ำก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นยินดีด้วยนะครับว้าวโอ้ยมาอย่างเร็วได้มาแล้วเรียบร้อยนะครับ ยินดีด้วยนะครับแล้วก็สามารถตรวจสอบรายชื่อทางหน้าจอได้เลยนะครับหรือว่า www.truemove.com อย่างนี้นะครับมั่นใจเครือข่ายคุณภาพ True Move
สนับสนุนโดย True Move นาทริฟดับเบิลยัง ชุดเครื่องนอนซาติน แบรนด์ซุปไก่สกัด ชุดนักเรียนตราช้างแมมมอธ
ช่วงเวลานี้นะครับต้องขอขอบคุณนะครับน้ำดื่มตราสยามแบรนด์ซุปไก่สกัดผงซักฟอกเป่าไว้ชุดเครื่องนอนซาตินและผงพิเศษตราร่มชูชีพครับ ดูหัวหน้าทีมนะฮะว่าชุดนี้ที่50 ปีที่แล้วนี่คนที่คิดเนี่ยเป็นใครเป็นชาวนาหรือเป็นทหารครับพร้อม ยกครับ ทหารครับ เป็นทหารนะครับ ยังไงก็แล้วแต่นี่ หัวหน้านี่บางทีอาจจะมีพลางๆหลอกกันไว้ดูลูกทีมนะคะแนนรวมนะครับลูกทีมทั้งหมดนะครับพร้อม ยกครับ อุ้ย อุ้ย เอาซะแล้วว่าแล้วมันสังหรณ์อะไรแปลกๆขนาดนี้นะฮะอยุธยาเท เลยนะฮะ แต่คนละเรื่องกับหนองคายเลย
จำได้ว่าเคยไปดูการแสดงของนักเรียนเนี่ยนะฮะแล้วผู้ประกาศหรือผู้พิธีกรเนี่ยเขาเป็นคนประกาศว่า เป็นเห็นชาวนาคนหนึ่งไปเห็นตั๊กแตนกำลังหยอกล้ออะไรกันอย่างเงี้ย
ว่าชุดนี้ไปดูมาแล้วเหรอ
เป็นของคนละคณะนะครับ
50 ปีที่แล้วนี่ทหารกำลังลุยทหารคุมหมดเลยพื้นที่สุรินทร์สีชมพู
นะฮะ
ความเป็นจริงแล้วเนี่ยนะคะเรื่องราวในสมัยก่อนเนี่ยนะคะทหารไปรบเนี่ยเขาไม่เคยจะมีเวลามาเหลียว
ทหารต้องไปอยู่กับทหารสิทหารก็ต้องมานั่งอะไร
นะคะ
พื้นที่สีชมพูเขาคงไม่มานั่งฟ้อนรำกัน
จริงจ้า
แล้วทหารก็คือว่าเกี่ยวกับสงครามอย่างเดียวไม่น่าจะเกี่ยวกับอะไรเลย
ต้องเข้ากับประชาชนให้ได้
เอาเราไม่เป็นไรมาฟังทางด้านนี้เอาให้เต็มที่เลยเพราะขณะนี้ถ้าเกิดชนะนี่นะ1 คะแนนทางด้านนี้นะมันกลายเป็นเสมอมันเป็นความสุขหรือถ้าพลาดพลั้งมันเป็นโอกาสสุดท้ายของเราแล้วเอาให้เต็มที่
ต้องยอมแล้วค่ะ
เมื่อ50 ปีที่แล้วนี่ที่สุรินทร์นี่ยังเป็นชายแดนกัมพูชากับไทยไม่ค่อยถูกกันก็มีทหารเข้าไปอยู่ในพื้นที่มีทหารปจวต้องไปหัดให้เด็กๆได้รำได้เต้นตั๊กแตนที่ไหนกินข้าวตั๊กแตนกินข้าวโพด
ชาวนาไม่มีตอนนั้นนะฮะเอาละสิ เอาละไม่เป็น
ข้าวเลยพี่
มันตามไม่ได้กินปจวไปจากปจว
เพราะฉะนั้นทหารไม่ใช่มีหน้าที่สงครามอย่างเดียวทหารเป็นหมอก็ได้ ดูแลประชาชนก็ได้เพราะทหารไม่ใช่แต่งเครื่องแบบอย่างเดียวมีหลายประเภทใกล้ชิด
การเข้าถึงประชาชนจำได้ไหมคะต้องเข้าใจเข้าถึงไงคะเราจึงสามารถรอดจากคอมมิวนิสต์มาได้ไงคะ
เอาละ
ตอนนั้นเป็นพื้นที่สีชมพูค่ะ
นี่เทหมดนี่มันถึงขั้นแรกเลยนะ
แต่ตอนนี้เราไม่มีอะไรที่จะต้องเสียงั้นเราเทให้มันรู้แล้วรู้แล้วไปเลย
ความน่าจะเป็นเนี่ยไอ้ตั๊กแตนกับชาวนามันน่าจะมาด้วยกันใช่ไหมฮะแต่ผมบอกว่าพวกคุณรู้จักปัญญาน้อยไปซะแล้ว
ทำไมเราผมก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับใครด้วยผมก็ว่าไปผมเป็นคนซื่อนะ
ลองเฉลยมาแล้วกันครับ
ผมเป็นคนซื่อนะผมมีอะไรผมก็พูดไปตามนั้น มาแล้วคำตอบมาแล้ว ตรงนี้เนี่ยนะฮะ ถ้าหากว่าอยุธยาได้นี่3 เท่านี่ค่อยๆไล่กลับมาเลยแต่อยุธยาแพ้นี่คือว่าทุบหม้อข้าวแล้วไป
ฮะ
ข้าวเพิ่มไม่ต้องเอาแล้วก๋วยเตี๋ยวเรืออย่างเดียวแล้วตอนนี้ ผู้ที่คิดการแสดงนี้ มีอาชีพ คำตอบนะครับ มาแล้ว โยหรือไปไปแล้วโย คำตอบนะครับ เอาละ
การบานประตู
มาเลยครับชนะนี่มาเลยจับมือยินดีกันแล้วตอนนี้
พี่น้องน้องไทย
ก็เป็นภาพที่น่ารักครับไม่ว่าจะเป็นแข่งยังไงนะฮะแพ้ชนะก็สวัสดีจับมือกันนะฮะเพราะว่ายังไงก็แล้วแต่ทุกภาคส่วนของจังหวัดประเทศไทยมีของดีๆทั้งสิ้นนะฮะ ผู้คิดประดิษฐ์ท่าเลียนแบบตั๊กแตนมาถ่ายทอดนะฮะให้กับคณะดนตรีพื้นบ้านคือ นายเหือนตรงศูนย์ดี เขาเป็นชาวนาในจังหวัดสุรินทร์ครับไปเห็นตั๊กแตนนะฮะเห็นธรรมชาติรอบตัวนะฮะเห็นตั๊กแตนเกี่ยวพาราสีนะฮะก็ไปดักลอบจับสัตว์อะไรต่างๆขณะตอนนี้ก็ไปดักลอบจับสัตว์นะก็เห็นต่างก็มาพัฒนาต่อๆมาแล้วก็มาสอนต่างๆมาเกิดขึ้นมันก็เลยกลายเป็นแบบเกิดเหตุขึ้นมานะฮะแม่ อย่างนั้นแหละขอบคุณคุณพิชิตสายแสงจันทร์นะฮะสจ.จังหวัดสุรินทร์นะครับคุณโคสิทธิ์ดีสูงนะผู้ทำการสอนชมรมกันตรึมบ้านดงมันอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ขอบคุณนะฮะศิลปินทุกท่านด้วยและน้องทุกคนนะขอบคุณครับ แล้วก็ ตอนนี้นะฮะก็เรียบร้อยจบสิ้นเลยนะเพราะว่าเทหมดเรียบร้อยแล้วมันไม่ถูกนะฮะก็แปลว่าหนองคายเข้ารอบต่อไปเลยครับ เชิญเลยครับเชิญเลยครับมาทางด้านนี้ แม่สี่จังหวัดนี้นะฮะพิจิตรชลบุรีอยุธยาหนองคาย มาทางด้านนี้เลยครับเชิญเลยครับ กลายเป็นว่าสี่จังหวัดนี้นี่จบกันอย่างเร็วเลยนะฮะสองจังหวัดนั้นก็จบไปอย่างเร็วเพราะว่าเรื่องของการเททางด้านนี้ก็ไปด้วยการเทเหมือนกันมีอะไรจะบอกกล่าวไหมฮะทางด้านนี้
เชิญชวนท่านผู้ชมนะครับไปเที่ยวจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับเมืองประวัติศาสตร์นะฮะเมืองมรดกโลกนะครับ
มีสโลแกนว่าไงนะคะ
ราชธานีเก่า
อู่ข้าวอู่น้ำเลิศล้ำการกวีคนดีศรีอยุธยา
แล้วก็ขอเชิญไปเที่ยวจังหวัดหนองคายด้วยนะครับบั้งไฟพญานาคนะครับกราบหลวงพ่อพระไสยด้วยนะครับ
ของดีๆมีทุกจังหวัดนะฮะส่วนยกสยามของเราเนี่ยจะจับมาทีละ4จังหวัดนะฮะจับกลุ่มนะฮะแล้วก็แบ่งมาเป็นผู้ชนะนะฮะของแต่ละจังหวัดของสองจังหวัดสองจังหวัดมาเจอกันนะฮะของใน4จังหวัดก็จะเหลือ1จังหวัดตอนนี้4จังหวัดกลุ่มนี้นะฮะเหลือหนองคายนะฮะเข้ารอบต่อไปนะครับ เราตามต่อนะฮะว่า4จังหวัดต่อไปจะเป็นกลุ่มไหนบ้างนะฮะและใครจะเข้ารอบต่อไปนะฮะแล้วก็10 ล้านรออยู่กับ True Move นะครับยกสยามครับ
ยกสยามยกสยาม คุณรู้ไหมงาดำเมล็ดเล็กๆนี้ให้แคลเซียมสูงกว่านมวัว6เท่า แล้วถ้างาดำ2เท่าล่ะ จะให้แคลเซียมสูงขนาดไหน
ยิ่งใช้ ยิ่งได้ สมัครและใช้บัตรเครดิต Blue Wave ธนาคารกรุงเทพ รับ Double Point และโบนัสขึ้น BTS 300 บาท วันนี้ถึง 31 กรกฎาคม 2551
เราไปดูกันผ้าอ้อมแบบไหน มีคุณภาพที่ใช่ ราคาที่ชอบ แม่ลูกเขารู้กันว่าไดเปอร์วีวิดามีดีอะไร ก็เพราะมี DAC แทนการซึมซับเพื่อความแห้งสบายยาวนานแห้งจัง
ราคาก็ชอบชอบ
ไดเปอร์วีวิดาชอบชอบ
สวัสดีครับ
นี่เวลาอะไร
รูท2ยกกำลัง1ส่วน
เพราะต้องลุยทั้งวัน นมโฟร์โมสต์ช็อกโกแลตอร่อยเต็มที่
น้อง น้อง น้องกลิ่นปากตอนเช้านี่มีกันทุกคนแล้วยาสีฟันเดนทิสเต้ช่วยลดการสะสมของแบคทีเรียในตอนกลางคืน
อรุณสวัสดิ์จ้า
โอเค
คุณพระช่วยออเคสตรา อัลบั้มเพลงทรงคุณค่า เพื่อเป็นของขวัญแด่คนพิเศษ
สาเหตุหนึ่งของผมขาดหลุดร่วงคือรังแค Head and Shoulders สูตรลดปัญหาผมขาดหลุดร่วง ช่วยขจัดรังแคได้เหนือกว่า ช่วยลดปัญหาผมขาดหลุดร่วงได้ถึง 95% Head and Shoulders
ชาไม่ยอมให้ความแข็งแรงของกระดูกเสื่อมสลาย แต่ยังรู้สึกเหมือนมีบางอย่างหายไป
ใหม่แอลลีสูตรเข้มข้นมีแคลเซียมมากกว่าถึง 4 เท่า ของเครื่องดื่มนมสูตรปกติ
มั่นใจเต็มที่ค่ะ
ใหม่แอลลีสูตรเข้มข้น
กระทรวงการคลังตัดสินใจเดินหน้าหวยบนดิน2ตัว3ตัวแล้วนะครับคาดว่าจะเริ่มได้เดือนกันยายนนี้ ติดตามรายละเอียดในข่าวภาคค่ำ 19 นาฬิกาครับ
สนับสนุนโดยบ้านพฤกษาวิลเลจ ผงซักฟอกเป่าไว้ใหม่ คาราบาวแดง หลอดไฟอีฟ สนับสนุนโดย True Move
ขอต้อนรับกลับเข้าสู่ยกสยามนะฮะร่วมกันยกสยามกันต่อไปนะฮะและตอนนี้นะฮะ4จังหวัดนะฮะในกลุ่มนี้นะฮะจะมีร้อยเอ็ดเชียงรายกำแพงเพชรสตูลนะครับแข่งขันกันนะฮะจับมา2จังหวัดเจอกันนะฮะผู้ชนะของแต่ละคู่ก็ไปเจอกันแล้วก็จะชนะเข้ารอบต่อไป2จังหวัดแรกที่จะมาเจอขณะนี้นะฮะขวามือของผมนะฮะนำทีมมาโดยครูเป็ดนะฮะคุณโอนะครับรุ่งระวีนะครับกับลูกทีมอีก8ท่านนะฮะจากเชียงราย เอาแล้วนะฮะวันนี้นะครับ มาเจอทางด้านนี้นะฮะโดยคุณโอภักจิราอาจารย์สมชายหนองฮีนะฮะแล้วก็อีก8รวมเป็น10นะฮะจาก101นะครับ
จังหวัดร้อยเอ็ดส่งตัวแทนผู้เข้าแข่งขันนำทีมโดยคุณโอภักจีราวรรณสุทธิ์อาจารย์สมชายหนองฮีนักพูด คุณตวงรัตน์วงเวไนยนักการเมืองท้องถิ่น คุณชัยเพชรเสรีรัตน์ประธานชมรมคนรุ่นใหม่จังหวัดร้อยเอ็ด คุณสุวัฒน์ลีขจรบรรณาธิการหนังสือพิมพ์ท้องถิ่น คุณนันทภพชาชิโยผู้จัดการเขตบริษัท ING ประกันชีวิต คุณภูลสวัสดิ์ทวีกุลนักธุรกิจขายอุปกรณ์กีฬา คุณปริญญาวิเชียรโรจน์อาจารย์มหาวิทยาลัย คุณวัฒนาบุญมีพนักงานธนาคารกรุงไทย คุณวลิศลาวรรณคำนักศึกษามหาวิทยาลัย จังหวัดเชียงรายนำทีมโดยครูเป็ดมนชีพศิวศรีนางกูล คุณโอรุ่งระวีบลิจินดากุลดารานักแสดงคุณณัฐวัฒน์วรวิทย์กรรมการผู้จัดการบริษัท คุณสวรรยาแก้วมีชัยนักร้องคุณชัญนิตเหรียญเจริญสุขเจ้าของกิจการส่งออกเสื้อผ้าคุณสะอาดปัญญาดีนักวิชาการศึกษา คุณดุษฎีตันติสุนทโรดมสาวโปรดิวเซอร์ คุณเทวาคำปาเชื้ออาจารย์มหาวิทยาลัยคุณวรุณยุภาอัศวโกวิทพงศ์นักศึกษามหาวิทยาลัย คุณสถาพรปัญญาดีสำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกา
ช่วงเวลานี้นะครับต้องขอขอบคุณไทยพาณิชย์สามัคคีประกันภัยนะครับนาทริสดับเบิลยางจักรยาน LA หลอดไฟอีฟนะครับและทรูมู
เปรียบเทียบ ฟอนก็ฟันหัวหน้าทีมกับหัวหน้าทีมครับหัวหน้าทีมฟังเฮานี่งามกว่าหลาย
งาม ไม่เป็นไรนี่โอกาสของเราพูดนี่เราก็ต้องพูดดังกว่าอยู่แล้ว
ถ้าชมว่าผมงามกว่าก็แย่แล้วครับ
มีเพลงมาฝาก
มีเพลงมาฝากด้วยไอ้ต้องยืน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  อ้าว
น้ำ
หนึ่ง สองสาม
มาเถิดอ้ายมา มาเถิดนะมาเที่ยวเมืองร้อยเอ็ด
โอ้โหลีลาเหลือเกิน
งามดังเพชร เมืองนี้งามดังเพชรโอ้เมืองร้อยเอ็ดงามซึ้งตรึงใจ
เอาละ101นะครับ
คอมเมนต์ได้ไหมครับ ขอคอมเมนต์ได้ไหมครับ
คุณมาร้องเพลง โอ้โห
คือจังหวัดร้อยเอ็ดเนี่ยนะครับร้องเพลงก็ฟังดีแต่ เขาว่าร้องก่อนเนี่ยมักจะไปก่อน
ร้องธรรมดาก็ร้องได้แต่ไปร้องต่อหน้าครูเป็ดเป็นเหตุเลยทีเดียวไปร้องต่อหน้าเขาเขาสามารถวิเคราะห์ได้หมด โอ้โหเอาละท่านผู้ชม
ไปก่อนไปรอชิงชนะเลิศ
สองจังหวัดนี้นะฮะเชียงรายกับร้อยเอ็ดเจอกันนะฮะจะมีผู้ชนะเพียงจังหวัดเดียวอีกหนึ่งจังหวัดก็หมายความว่าไงตกรอบนะฮะจะแข่งขันกันนะฮะตามต่อพรุ่งนี้นะครับยกสยามนะครับสวัสดีครับ
ยกสยามยกสยาม
ประธาน